สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำใส พี่น้องฮ้อนๆเลยจ้ะแพทเฮ็ดเอาแซ่บๆเลยพี่น้องจ้า นี่บ่ได้ซื้อไผมาเลยเฮ็ดเอาทุกอย่างเลยพี่น้อง ผักแพทก็สิมีส่ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ฮ้อนๆเลยพี่น้องเข้ากับบรรยากาศดีปานหยังพี่น้องจ้า ฝนตกแน่ว่าฝนตกบ่เซาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้พี่น้องจ้า เนื้อขาลาย อื้อหือ เบิ่งพริกพี่น้อง สุดยอด เนื้อขาลายพี่น้องเอ้ย ใส่ก๋วยเตี๋ยวโคตรแซ่บเลยบอกตรงๆ <coughs> กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องแฮ่งสะใจเลย พริกยั่วๆ บักพริกยวน ร้านเขาเจ้าเผาบักพริกเขียวแต่แพทเผาบักพริกบ้าน สุดยอดพี่น้อง ขนาดเฮ็ดแซ่บปานนี้ก็ ว่าสิไปเฮ็ดร้านของเจ้าของเองอะไรพี่น้อง มันแซ่บไหม <coughs> ฝนก็ตกพี่น้องคิดอยากหูบอิหยังร้อนๆซะดอก สุดยอดอีหลีเนาะ พี่น้องจ๋า ใส่เผ็ดๆเลย ยั่วๆกันพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่ คันถ้าแพทเฮ็ดเอานี่สะใจคักพี่น้อง บ่เคยมีสูตรอยู่ไสเลยพี่น้องจ๋า แต่ว่าเบิ่งเอาแล้วก็เฮ็ดเอาแซ่บคัก เสียงฟ้าฮ้อง ตกหากะแล้วนี่พี่น้อง ก็ตกอีกนะ โป่งปางโป่งปางแล้วพี่น้อง ใกล้สิออกพรรษาแล้ว แซ่บแฮง บักพริกนี่เผ็ดแฮงเลยพี่น้องจ๋า แต่ขนาดบักพริกป่นนี่ยังเผ็ดคักเผ็ดแน่แล้ว ป๊าดโถ ขนาดกินบักพริกน้อยนี่ เจ็บท้องพอดีเลยพี่น้องจ๋า มันหน่วยใหญ่แฮง แล้วก็เผ็ดพร้อม ใส่เนื้อเน้นๆเลยพี่น้องจ๋า ความมักแซ่บนะ สุดยอด ปงปังปงปัง อาหารทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แพทเฮ็ดเอาเบิดเลยเด้ ย้ำว่าแพทเฮ็ดเอาทุกเมนู ตื่นขึ้นมามีแต่เวียกแต่งาน ฟังเสียงฟ้าฮ้อง สะใจอีหลีพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องนี่สุดยอด จัดเต็ม คันถ้าเฮ็ดขายนี่จัดจั่งซี้บ่ได้ดอกพี่น้อง ขาดทุนยับเยิน <laughs> พู้น เสียงฟ้าค่ะ ฮ้องได้ใจคัก ซดกินให้มันเบิดพี่น้อง เสียดาย คันถ้าลูกออกจากพี่น้องผัดสิบ่แซ่บ อีหลีเด้อพี่น้อง เสียงฟ้า สะใจคัก ถ้าอยากแซ่บ เฮ็ดกินเอง สูตรง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าแพทสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็บ่มีเวลาจักเทื่อพี่น้องจ๋า เวียกบ้านหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า